จ้าจ้า
อืม
เลยไม่อยากออกไปไหนเลย ธรรมดาฉันจะไปเก็บผักเก็บอะไรขาย
อ๋อ
เลยไม่ไป
แล้วดูรู้จากข่าวจากอะไรยังไงครับหรือใครบอกหรือยังไง
ก็เนี่ยดูข่าวเนี่ย
ทีวี
จ้า
ครับผม
ลำบากค่ะ
ลำบากยังไงครับยายลองเล่าให้ฟังได้เลย
ก็ลำบากไปไหนไม่ได้ไปออกไปไหนไม่ได้หาผักหาหญ้าอะไรเคยไปขาย
ครับ
หาผักเก็บผัก บุ้งผักตำลึงไปขายไปไม่ได้ เราก็ <laughs> ต้องอยู่ในเนี้ยอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้ไปไหน
เอาแล้ว
ก็เนี่ยเขาใส่หน้ากากถ้าจะออกจากบ้านเนี่ยก็ใส่หน้ากาก
ครับ
จ้ะ ถ้าไปทำอะไรมาก็เนี่ยมาล้างมือล้างอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่เข้าไปสัมมนากับใครไม่เข้าไปได้คุยกับใครอ่ะ ไม่เข้าใกล้ใครอ่ะออกห่าง
ก็เว้นระยะ
พอถึงเวลา นั่นก็รีบกลับบ้านเลยไปทำบุญก็รีบกลับบ้านเลย
ครับ
เมื่อวานก็ทอดผ้าป่ากันยังไม่คอยเลย รีบกลับบ้าน
ไปแต่ไม่คอย
ไม่คอยผ้าป่า
อ๋อ
<laughs> ก็ขี้เกียจไปเบียดกันน่ะ ก็ใส่แม็กแล้วก็นั่งห่างห่างห่างก็นั่งกันเฉยๆเนี่ย
อึดอัดไหม
คะ
ใส่แล้วอึดอัดไหม
อึดอัดฮะยิ่งสวดมนต์ยิ่งอึดอัดใหญ่ พระอ่านท่องหนังสือด้วยอ่านหนังสือด้วยสวดมนต์น่ะแล้วก็ไป อึดอัด
กลัวไหม
ก็ทนนะ
กลัวไหม
บอกเขาว่าอย่าไปนะระวังนะข้างนอกนะมันจะติดมาเดี๋ยวมาติดแม่ติดย่า ก็ไม่ให้เขาไปบอกตัวย่าเองไม่ได้ไปไหนอ่ะอยู่แต่ในบ้านกลัว แค่ไปซื้อกับข้าวเช้าๆหน่อยที่ประกอบเนี่ยแค่นั้นน่ะ แล้วประชุมผู้สูงอายุก็ประชุมกันก็ไม่ไป ก็เขาไปอ่ะเขาไปเล่นน้ำสงกรานต์อะไรกันน่ะไปรำไปเต้นกันน่ะ
ครับ
เขาก็ติดนะแส
อืม
ถ้าเราไม่ไปนะเราก็ไม่ติดอยู่บ้านเนี่ยไม่ติดหรอก
อืม
เราจะไปติดใครอยู่กับบ้านเราถ้าเราไปนู่นไปนี่ไปเนี่ยมันก็ติดน่ะ
ครับผม
อันนี้ไม่ไปอะกลัวเราแก่แล้ว
อ่า
ก็กลัว
อ่ะ
กลัวมาก
อย่างนี้
ก็เนี่ยขอให้ อะไรอะไม่มีโรคนี้ นะ
ครับ
มันก็จะสบายนะมันก็สบาย
ครับ
ขอให้ปลอดภัยกันแล้วกัน
คุณหมอสู้ๆฉันจะทำตามคุณหมอทุกอย่าง
อืม
จะปลอดภัยรอดไปด้วยกัน